สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ดูบรรยากาศวันนี้สงสัยฝนจะตกอีกแล้วครับผม ตอนนี้ก้อนเมฆเริ่มเคลื่อนตัวมาแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก5 โมงเย็นครับผม ก้อนเมฆเริ่มเคลื่อนตัวมาแล้ว คาดว่าน่าจะตกทั้งคืน แต่ไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือตกเบาครับผม ต้องรอชมอีกทีหนึ่งตอนดึกๆ <coughs> แต่ตอนนี้ก็มีลงเม็ดมาบ้างครับ แต่ยังไม่หนัก ดูบรรยากาศสิครับ ตอนเย็น ก็เริ่มมืดแล้วครับผม 5 โมงเย็น เมฆปกคลุมไปหมดแล้วตอนนี้ น่าจะทุกจังหวัดแหละครับวันนี้ ฟังข่าวกรมอุตุแล้วน่าจะทุกจังหวัดครับ ฝนตกวันนี้ นี่ถ่ายหน้าบ้านครับผม เดี๋ยวก็จะไปนอนที่บ้านสวนครับ นี่อยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ดูบรรยากาศ หน้าบ้านก็ยังไม่เรียบร้อย <laughs> ฝนตกไม่เป็นไรครับ อย่าให้ลมมาแรงนี่น่ากลัวมากเลย เวลาลมมาแรงๆ เมื่อคืนก็ลมแรงมากเลยครับ กลัวหลังคาปลิว ดูบรรยากาศ น่ากลัวจริงๆ ดีนะครับ ยังไม่มีลมมา แค่มีละอองฝนมานิดหน่อย แต่ตอนดึกๆต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับผมดูดิ ปกคลุมไปหมดแล้วตอนนี้ ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ช่วงนี้ก็อยู่ ที่สวนบ้าง ก็ ไม่ได้ไปไหนอะอยู่แถวบ้านนี่แหละครับผม ถ้าไม่เข้าสวนก็อยู่ในบ้านเนี่ย ช่วงนี้ ฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ก่อนฝนตกครับนี่ ประมาณนี้ครับ ก็ได้รับมือทันครับผมว่า ได้เตรียมตัวไว้ว่าจะเป็นยังไง จะตกแรงหรือจะตกเบา หรือลมจะแรง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ อากาศแปรปรวนตลอดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะทานข้าวเสร็จก็จะกลับบ้านสวนแล้วครับผม นี่มาถึงบ้านสวนแล้วครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ ไม่ได้เปิดเสียงสดให้ฟังครับผม เพราะมีเสียงเพลงเข้ามา โอเคครับนี่เริ่มมืดแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆมืดตื้อเลย มองอะไรไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ มืด <laughs> ก็วันนี้ก็ขอแค่นี้กันนะครับผม ชมบรรยากาศช่วงเย็น ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้หนุ่มสุรินทร์มาตลอด ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนครับผม คาดว่าจะตกทั้งคืนครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ